จตุพรจวกเก้าอี้ประธานสภา บอกยกให้แล้วเอาคืน สมควรถูกประณาม เกมการเมืองเรื่องอำมหิต เก้าอี้ประธานสภายกให้แล้วเอาคืน จตุพรจวกเพื่อไทย กลับไปกลับมา สมควรถูกประณาม ดูจากรอยยิ้มตอนนี้ บิ๊กป้อมมีความสุขที่สุด หากเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิด มีโอกาสได้ยินประโยค โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง นายจตุพรพรหมพันธ์กล่าวในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนตอน ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย โดยระบุถึงกรณีกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ประชุมมีมติกลับหลังหัน ว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของเพื่อไทย เปรียบเทียบเป็นคำโบราณก็คือไม้หลักปักขี้เลน หรือไม้หลักปัก ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยแสดงจุดยืนต้องการตำแหน่งประธานสภา ทั้งที่รู้ว่าเป็นเรื่องยากที่พรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งนายก จากนั้นเพื่อไทยก็ยอมถอย บอกให้ตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคอันดับหนึ่ง พูดโชว์หล่อ โดยที่พรรคก้าวไกลไม่ได้บังคับ นายจตุพรกล่าวว่าพรรคการเมืองที่วันนี้พูดอย่าง พรุ่งนี้พูดอีกอย่าง จะหวังอะไรกับการรักษาสัจจะ พูดว่าให้เขาแล้วยังเอาคืน สมควรถูกประณาม พรรคก้าวไกลรู้อยู่เต็มอกว่า ตำแหน่งประธานสภาเป็นเรื่องยากเพื่อไทยก็อ่านเกมขาดว่าจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ ตำแหน่งประธานสภาจึงเป็นของจริงที่สุด แม้ไม่มีเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง หุ้นไอทีวี ขายที่ดิน ก้าวไกลก็ไม่มีทางได้ตำแหน่งนายกและประธานสภา จะตั้งรัฐบาลไม่ได้ รวบรวมเสียงได้ไม่ครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก เพราะไม่ได้เสียงสว ปลายทางพรรคก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านเหลือตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านที่ไม่มีใครแย่ง เกมการเมืองเป็นเรื่องอำมหิต หน่วยความมั่นคงก็ได้ยินเรื่องที่จะมีการหักกัน จึงเตรียมรับมือคนลงถนน สถานการณ์การเมืองในขณะนี้ไม่ตรงไปตรงมา เริ่มต้นสร้างปัญหาใหม่ วางปฏิทินการเมืองให้เข้าสู่ทางตัน นายสุชาติตันเจริญ สสพรรคเพื่อไทย ผ่านมาสิบพรรคในแวดวงการเมืองนักการเมืองพูดคุยแลกเปลี่ยน เจรจาต่อรอง ดูจากรอยยิ้ม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มีความสุขที่สุด ไพ่อยู่ในมือ เสมือนว่ามีความเบ็ดเสร็จ แต่ต้องปรับองคาพยพให้ไปสู่เป้าหมาย เรื่องที่เดินทางไปประเทศอังกฤษ ก็บอกว่าไปหาหมอ และไม่เจอนายทักษิณชินวัตรมา สิบแปด ปี นายจตุพรกล่าว นายจตุพรยังกล่าวอีกว่าไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาล นาทีนี้เป็นปัญหาหมด เพราะได้มาซึ่งวิธีการไม่ปกติ ถึงอย่างไร นายพิธาจะไม่ได้เป็นนายก เพราะสวไม่โหวตให้ ส่วนคนอื่นที่ฝันหวานเป็นนายก จะต้องผิดหวัง ท้ายที่สุดอาจไม่ได้สักคน ถ้าดอกแรกเกิดชนวนปัญหาว่าคนไม่พอใจที่พรรคก้าวไกลไม่ได้อะไรเลย มวลชนพูดเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง อีกชุดหนึ่งก็ออกมาลงถนน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศพรกฉุกเฉิน โอกาสได้ยินคำว่า โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ก็มีความเป็นไปได้ ในระยะ หก วัน เดี๋ยวก็เห็น ถ้าเป็นสถานการณ์ไม่คาดคิด อยากบอกประชาชนให้เอาประเทศ เอาชาติบ้านเมืองเป็นหลัก เลิกแยกฝักฝ่าย ประชาชนควรลุกขึ้นมาจัดการก่อนทหารออกมา นายจตุพรระบุ